จะส่งคุณเรณูบำรุงสินนะครับขึ้น เป็นอสมดีเด่นระดับชาตินะครับก็อยู่ที่พวกเรานะครับที่จะ มีสตินะครับผู้ประเมินนะครับด้วยภาคีเครือข่ายของที่มีความเหมาะสมในเรื่องของการนำเสนอ ผลงานต่างๆนะครับคร่าวๆนะครับก็จึง เรียนให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับ
การเข้าพื้นที่
ต้อนรับด้วยนะครับ
สุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบค่ะ แล้วพ่อเป็นกำนันนะคะ
ไม่ใช่มีเฉพาะวันนี้วันเดียวนะทางว่าเพื่อให้เกิด การต่อยอดนะครับในความ
ทั่วไปสองแห่งโรงพยาบาลชุมชนแปดแห่ง รพสต ร้อยสิบแปดแห่ง นะครับแล้วก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะที่ทำงานร่วมกับสาธารณสุขคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นะครับแล้วก็ทางเทศบาลนครสองแห่งของจังหวัดชลบุรีนะเทศบาลเมือง สิบแห่งนะครับเทศบาลตำบลสามสิบห้าแห่งและองค์การบริหารส่วนตำบลสามสิบห้าแห่ง นะในส่วนนี้ก็มีเครือข่ายสาธารณสุขคืออาสาสมัครอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งหมื่น
ในวันนี้นะคะเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการส่ง
เพื่อคนในชุมชนดูแลทุกสุขให้กับชุมชนจริงๆสมัยเป็นโควิดเนี่ยผมได้ประกวดคนดีศรีชุมชน จาก ป้อง
นะครับก็มีความภาคภูมิ
เองนะครับก็ถ้าเกิดมองภาพรวมๆแล้วเนี่ย ก็จะมองว่าเหมือนเป็นสถาน
ของหอยปูปลากุ้งฝอยหิ่งย้อยปะการังคนชลบุรีหน้าตาดีมีสตางค์จีนไทยฝรั่งก็อยากมาเที่ยวชลบุรีปตทท่าเรือแหลมฉบังแม้กระสาวนี่แหละค่ะไว้คอย
ซึ่งวันนี้ผมก็มาพร้อมกรรมการอีกหลายท่าน นะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะแต่ละท่านแนะนำตัวเนาะแล้วก็จะได้มีเผื่อมีข้อซักถามให้พี่เรนูแต่ผมขอถามพี่เรนูนิดนึงก่อนทำไมถึงเลือกสาขานี้นะครับ
นะ มีความภูมิใจมากโดยรอบข้างรอบเอวเนี่ยพี่น้องอสมได้รับการยอมรับจากเครือข่ายทุกๆเครือข่ายในพื้นที่เรา ไม่ว่าจะเป็นอบตไม่ว่าจะเป็นอบจทุกๆส่วน ทางด้านสาธารณสุขเราเป็นพี่เลี้ยงเราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นพี่
โควิดเนี่ยนะครับท่านก็ได้ทำงานอย่างเต็มที่ตามเท่าที่จะคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่สามารถจะทำให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลของตัวเองได้นะครับวันนี้ก็ต้องฝากคณะกรรมการไว้นะครับช่วยดูแล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับร่วมกับทางเทศบาลตำบลตะเคียนเตี้ยทางอสมตะเคียนเตี้ยนะผมจะเคยนำกาชาดนะครับมา เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงอะไรต่างๆนั้นก็เห็นถึงความเข้มแข็งของทีมงานนะครับอสมของตะเคียนเตี้ยภายใต้การนำของ พี่เรนูบำรุงศิลป์
อันนี้บำรุงเส้นเอ็น
ครับ
เอ็นดีไข
ที่พี่แป๊ะเอาไปฝากนะใช่ไหมที่ท่านนายกบอกไอ้ที่ท่านประธาน
จ้าเนี่ยค่ะ ค่ะ
นะคะที่เราได้จัดทำขึ้น
ของคน ให้เรารู้เพราะฉะนั้น แต่ดิฉัน
วัตถุดิบต่างๆเราก็อยู่ในเก็บ